โหราศาสตร์ยูเรเนียนที่เราจะพูดกันวันนี้ก็อยากจะขอสรุปเริ่มต้นใหม่อีกทีนะว่า โหราศาสตร์ยูเรเนียนแล้วเราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง เครื่องมือสิ่งแรกที่เราจะมี ก็คือปฏิทินโหราศาสตร์100 ปี ปฏิทินโหราศาสตร์100 ปีคือเล่มนี้เลยครับ เล่ม100 ปีนะอย่างเล่มนี้ก็เป็นเล่ม100 ปีของคศ 1900 ถึงคศ 2000 อันนี้ เล่มเราจะต้องมีเพราะเป็นปฏิทินโหราศาสตร์ที่จะบอก ตำแหน่งดาวทุกวันตลอด100 ปี นี่จะเล่มที่สองเพราะเวลานี้เรากำลังมีชีวิตอยู่ใกล้ยุคคศ 2000 แล้วนะ เราจะต้องมี ปฏิทินโหราศาสตร์ อีกเล่มหนึ่ง นะเรื่องเป็นปฏิทินโหราศาสตร์ของคศ ศตวรรษที่ 21 เป็นตั้งแต่ปีคศ 2001 ถึง 2050 50 ปี นี่เล่มที่สอง เราต้องมี ทั้งสองเล่มเนี่ยสำหรับผูกดวง ทีนี้นอกจากว่าเราจะมีปฏิทินโหราศาสตร์ สำหรับผูกดวงสองเล่มนี้แล้วนะ หรือที่แรกเราจะมีเล่มแรกของก็ได้แล้วก็เรามีเล่มสอง ต่อไปเราก็จะต้องมี ปฏิทินโหราศาสตร์ที่ ก็เรียกว่าเป็นรายปีนะมีเล่มเล็กนี่ ปฏิทินโหราศาสตร์รายปีเล่มเล็กอันนี้เป็นปฏิทินของประเทศอังกฤษเขาทำ ชื่อของราฟาเอล นี่นะชื่อราฟาเอลอันนี้ เล่มนี้มันเป็นเล่มที่เขาจะพิมพ์ออก แต่ละปี ปีหนึ่งเขาจะทำออกมาเล่มหนึ่งนะเป็นเล่มที่บอกรายละเอียดของ ตำแหน่งดาวต่างๆบนท้องฟ้าไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นท่านที่เรียนโหราศาสตร์จะต้องติดตามไอ้เนี่ยทุกปี ปีนึงก็ต้องซื้อไว้เล่มหนึ่งครับไอ้เนี่ยเป็นของปี 1998 จะบอกรายละเอียดต่างๆไว้ในนี้หมดซึ่งเดี๋ยวผมจะได้อธิบายต่อไป นะ แล้วต่อไปก็เราก็จะต้องมี เนี่ยอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้เราเรียกว่าเป็น Table of House เป็นสมุดสำหรับวางภพต่างๆของดวงชะตา นะคือดวงชะตาต่างๆมันจะมีภพ 12 ภพ ภพไหนอยู่ที่ไหนที่ไหนเราเกิดในละติจูดไหนลองติจูดไหนเราจะใช้เล่มนี้ เล่มนี้จะอธิบายหมดจะผูกดวงได้ทั่วโลกเล่มนี้นะ เมื่อมีเล่มนี้แล้วต่อไปเราจะต้องมี โหราศาสตร์ยูเนียนเราก็จะต้องมีปฏิทินดาวยูเรเนียนขึ้นอีกเล่มหนึ่งคือเล่มนี้ อันนี้เป็นทินดาวโหราศาสตร์ยูเรเนียนดาว8ตัวนะมีดาวคิวปิโดดาวฮาเดส เซอุสโคโนสอพอลลอนเนเมตอสวากุดุสโพไซดอน ดาว8ตัวนี่ เขาจะบอกไว้ เล่มหนึ่งเฉพาะในเล่มนี้ นะ ตั้งแต่คศอันนี้บอกไว้นานเลยครับ บอกถอยหลังตั้งแต่1คศ1850มา2050เนี่ยเราคงตายไปแล้วไม่ทันได้ผูกแล้ว นะถอยหลังไป ต้องมีเล่มนี้เล่มหนึ่ง ไว้ผูกปฏิทินดาวทิพย์ลงในดวงนะต้องมีเล่ม ทีนี้เมื่อมีทั้งหมดนี้แล้วนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมี ดิกชันนารีชีวิตขึ้นมาเล่มหนึ่ง นะเพราะว่าโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยเป็นโหราศาสตร์ที่เราจะผูกดวงเราขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับเราจะทำดิกชันนารีของเราขึ้นมาหนึ่งเล่มหนึ่ง เราจะต้องมีเล่มนี้ครับ เล่มนี้เราเรียกว่า พระเคราะห์สนธินะคัมภีร์ พระเคราะห์สนธิเล่มนี้ เหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนกับเรามีดิกชันนารีชีวิตเราอะ หนึ่งเล่มสำหรับเปิดดูว่า เรื่องราวของเราอยู่ใน หน้าไหนนะเราจะเปิดดูได้ว่าพอเราผูกดวงปั๊บ เราจะได้มาคำนวณดูว่า เราอยู่ตรงเรื่องราวของเราอยู่ในหน้าไหนตอนไหนบ้างอยู่ในเล่มนี้ เนี่ยทั้งหมดนี้เราก็จะมี เท่านี้เลยครับเราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรอีกแล้วนะ ไม่ต้องไปซื้อปฏิทินไปซื้อเครื่องมือขึ้นมาอีก นะ เราจะมีปฏิทินโหราศาสตร์นะประจำปี100 ปีมีพระเคราะห์สนธิแล้วก็เราจะต้องมี ในสุดท้ายเราจะต้องมีไอ้นี่แหละครับเขาเรียกว่าจานคำนวณ เนี่ยจานคำนวณนี่นะ จานคำนวณมีจานคำนวณอยู่2แบบนะ จานคำนวณแบบแรกก็เรียกว่าจานคำนวณ360 องศา อยู่ในนี้เป็นจานคำนวณอยู่นี้ นี่ผมจะลองแกะดูนะจะเอาจานคำนวณอีกชนิดหนึ่ง ออกมานะเรามี360 องศาแล้วเราก็จะถอดเอาจานคำนวณ อีกอันนึงอีก90 องศา นี่อย่างนี้ อันนี้จานคำนวณ90 องศาใส่อย่างนี้